ครับทุกคน นี่ผักเต็มเลยนะครับ ผักเต็มเลย ผักเต็มเลยนะครับ สนุกกินผัก นะ เราก็จะมากินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราไม่ได้เตรียมแค่ ขนมจีน2ถ้วยนะครับ เกลือมี นะครับผงชูรสมี ผักดอง นะครับ ผักกินกับ นะ อลังการมาก พริกสด พริกสดนี่เอามาจากบ้านนะครับผม <laughs> พริกสดเอามาจากบ้าน นะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้นี่ กะปิเจที่อร่อยนะครับงั้นเราไปกินที่ไหนก็ได้นะครับสบายๆ เรามีกะปิ เรามีกะปิของเรานะครับ มาวันนี้เราจะกินแบบหอมๆกะปิ นี่แหละครับ ครับ นี่ บอกได้เลยว่าเจ้านี้หอมอร่อยกะปิเจนะครับที่ทำจากถั่วนะครับที่ทำจากถั่วบอกได้เลยว่าเจ้านี้อร่อยและราคาก็ไม่แพงด้วย นี่จัดเลย นี่นะครับ นี่นะครับผม เราไม่มีน้ำ เราใช้นี้น้ำนี้เลยนะครับน้ำนี้สะอาดแล้ว นี่ ละเลงหน่อยนึง โอ้หอมมากเลยครับผม หอมมากเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่เราเตรียมมา ของเรา ถ้าคนไหนมีน้ำถั่วล้าแม่มะลิขวดเล็กก็ถือได้นะครับเรามีร้านขนมจีนแบบนี้นะครับเราพกพาข้างทางนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาลงไปผสมได้เลยใช้น้ำเราเลยนะครับน้ำที่สะอาดได้เลยนะครับผม เพื่อให้มันไม่ติดกันนะครับ นะครับน่าทานไหมครับดูสิ น่าทานเดี๋ยวเราจะใส่พริกผง พริกผงทางร้านเรากินได้ครับผม และเราก็ ละเลงให้เขาแตกกันนะครับ โอ้ยสะบัดแรง แล้วก็ใส่ ผงชูรส ผงชูรสเราใส่ได้นะครับ เกลือเราใส่ได้โอ้ย ครับ น่าทานมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างทุกคน น่าทานไหมครับ เนี่ยนะ ขาดไม่ได้ เราละเลงใส่น้ำเลยนะครับ เนี่ยเป็นขนมจีนน้ำกะปิได้เลยนะครับ ผักนี่ใส่เข้าไปเลย ถั่วงอก ผักดอง แตง มีอะไรใส่เข้าไป นี่เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ดูสิ หอมนี่เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันเลยครับ น่าทานไหมครับ ดูสิ น่าทานมากเลย เนี่ยดูสิ โอ้โห อลังการมาก พริกสดนะครับ เดี๋ยวคว่ำใส่เข้าไปเลย พริกเรามันไม่ค่อยเผ็ดนะครับ พริกของเราไม่ค่อยเผ็ด นั่นนะเราไม่ต้องกลัวอดนะครับ เพราะเรามีพวกนี้ไป บางทีเราไม่มีเรากินเกลือผงชูรสก็ได้นะครับ เราก็กินเจเหมือนกันนะครับ แค่นี้เราก็ใส่พอแล้ว มันแค้นนะครับ มันแค้น เราก็ใส่น้ำนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำขลุกขลิกนะครับ จะได้คนง่ายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าตาให้ดูนะครับผม เห็นไหม จะถ่ายหน้าตาให้ดู โอเคนะครับ ครับผม เห็นไหม น่าทานไหมครับ น่าทานมากเลย เห็นไหมครับเนี่ย เราใส่กะปิเจนี่นะครับ นี่คือขาดไม่ได้สำหรับคนที่ชอบหอมนะครับ กะปิเจของเราตัวนี้อร่อยนะครับ เราเป็นทำขนมจีนน้ำกะปิได้เลยนะครับ นะ เป็นคลุกเป็นยำไปเลยนะ โอเคไหมครับ ง่ายมากเลยสำหรับคนอยากกินอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ เดี๋ยวกินให้ดู สดครับ อร่อยมาก พริกสดเราไม่เผ็ดครับ พริกสดเราไม่เผ็ดเลย มันหอมอร่อย เนี่ยรสชาติของกะปินะ ได้รสชาติของกะปิอร่อย สำหรับคนที่ชอบถั่วล้าก็มี วันนี้เรากินกะปินะครับ กินตามได้สบายเลยนะครับ ใครบอกว่ากินเจยากกว่าที่คิด ไม่ยากเลยครับ แค่เรากล้าแสดงออก ไม่ต้องอายว่าเรากินเจ แค่เรากล้าแสดงออก ร้านค้าน่ะ เขาอยากขายของ ยังไงเขาก็บริการเราครับ
บักปิ้งเมื่อบ้าน บักปิ้งเมื่อบ้าน มันว่ามันเป็นที่ลาว
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
สนใจทักด่วนครับ สนใจทักด่วนเลยนะครับ